รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอสท on TV นะครับกับผมหน่องธนานะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตรังนั่นเองนะครับผมทริปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเน้นกินล้วนๆนะครับใครสายกินไม่ควรพลาดแน่นอนครับเพราะว่าผมจะพาทุกคนไปกินของขึ้นชื่อของเมืองนี้นะครับผมโดยวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นกันที่จุดนี้นะครับผมนี่ หอนาฬิกาเมืองตรังนั่นเองนะฮะ แล้วก็พาหนะนี่ของผมนะฮะนี่เลยนะฮะ รถตุ๊กตุ๊กหัวกบซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นไฮไลท์เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่มากๆนะครับผม ไปเร็ว ไปเลยพี่ลุยเลย มาที่ร้านแรกเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าคนตรังส่วนใหญ่เนี่ยจะทานมื้อเช้าเป็นติ่มซำกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากตามรอยคนตรังแท้ๆไปกินติ่มซำกันไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอนั่งกินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ปิ้นค่ะชานิดาจัดศรีค่ะ กองวางแผนสินค้าการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้ขอมาร่วมทริปกินเมืองตรังกับพี่หน่องด้วยนะคะเอาเลยค่ะพี่ เต็มที่เต็มที่เต็มที่โอ้โห วันนี้นะคะเราจะมากินมื้อเช้ากันที่เป็นติ่มซำนะคะ ซึ่งเอกลักษณ์เนี่ยของติ่มซำของที่เมืองตรังนะคะ ก็คือน้ำจิ้ม เดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันเลยนะคะ อร่อยมากเลยติ่มซำตอนเช้าอร่อยมากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้านติ่มซำตอนเช้าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ ร้านนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าติ่มซำของที่เมืองตรังเนี่ย
ปิดหมดแล้ว
ยังไม่ปิดเขาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีร้านติ่มซำที่ตรังนะคะ ที่ยังมีเปิดขายในตอนบ่ายด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะพาไปทานอีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้านเฉินเจียงเดี๋ยวตามหนูมาเลยค่ะพี่หน่องรับรองว่าได้ทานแน่นอน
และขณะนี้พวกเราอยู่กันที่ร้านเฉินเจียติ่มซำคาเฟ่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เรามาเรียกว่าแนะนำเมนูอาหารกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นแบบของขึ้นชื่อที่นี่เลย ที่แบบทุกคนมาก็ต้องสั่ง
เป็นเมนูซาลาเปาไข่เค็มลาวาตัวนี้นะคะ
อ๋อคือสิ่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูนวลมากเลยทุกคน
ใช่ค่ะ ปั้นเองห่อเอง
ดูสิ
ทุกขั้นตอนนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอันตัวนี้เป็นงาทอดลาวาค่ะ
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็มีพวกติ่มซำนะคะ จะเป็นพวกขนมจีบผ้าเก๋าสาหร่ายซอสน้ำขาวนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวเครื่องดื่มก็มีหลากหลายนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
มีตัวนี้นะคะ ทานคู่กับชาหมูย่างอร่อยค่ะ เดี๋ยวให้น้องมาแนะนำ
ค่ะตัวนี้คอนเซปต์ของมันคือเราอยากให้คือคนใต้ชอบกินชาเย็นมากชาใต้เราก็เลย blend ตรังก็คือมีจะดังเรื่องหมูย่างตรังเราก็เลยเอามาหมักกับเครื่องหมักหมูย่างใส่เข้าไปด้วยแล้วก็
ตัวนี้ ครับ ครับ
ใช้น้ำตาลจากของอำเภอกันตังอะค่ะ
ครับ
ที่ของจังหวัดตรังก็คือเราอยากให้มันทานแล้วรู้สึกแบบสดชื่น
ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะสนใจนะคะอาหารจีนแล้วก็ติ่มซำแล้วก็เครื่องดื่มที่สดชื่นแบบนี้นะคะก็มาได้ที่ร้าน
เฉินเจียติ่มซำคาเฟ่นะครับผมอย่าลืมนะฮะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับ
ติ่มซำคาเฟ่ ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ และตอนนี้นะฮะเราสองคนอยู่ที่ตรังหมูย่างขอไปเรียกว่านั่งรถชมเมืองก่อนนั่งรถตุ๊กตุ๊กหัวกบเนี่ยชมเมืองกันสักครู่หนึ่ง และวันนี้ครับ ที่ผมฝัน หมูย่างเมืองตรัง เท่าไหร่จ๊ะ ไม้ละ10 บาท
พี่หน่องคะอันนี้หมูปิ้งนมสดค่ะ
หมูย่างเมืองตรัง
หมูปิ้งค่ะพี่หมูย่างอยู่ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยหมุน และตอนนี้นะฮะเราสองคนอยู่ที่ตรังหมูย่างนี่ซึ่งบอกเลยว่าได้กินหมูย่างตรังของแท้ใช่ไหม
แน่นอนร้านนี้เป็นร้านที่ของแท้แน่นอนค่ะไม่หลอกกันแล
ใช่ไหมนี่ของแท้ โอเค ค้รับ
ว
งั้นเข้าไปกันไหม
ไปตามมา
ไปครับ
และนี่นะคะก็คือหมูย่างเมืองตรังที่แท้จริงนั่นเองค่ะพี่น้อง
ใช่ ที่เมื่อเช้าไปไม่ใช่
ที่เมื่อเช้าเป็นหมูย่างนมสดสมกับเป็นที่คำขวัญของจังหวัดตรังเลยก็คือหมูย่างรสเลิศนั่นเองค่ะพี่น้องใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้นะคะก็คือขนมขึ้นหรือว่าปลาทังโกค่ะพี่น้อง
ใช่ไหมเมื่อเช้ากินไปแล้ว
ใช่เมื่อเช้ากินไปแล้วใช่ค่ะ
กินที่ไหนอะเธอกินคนเดียว
แหมก็มันอร่อยอ่ะพี่น้องใช
ปาท่องโก๋นะฮะแล้วอันนี้เป็น่
ส่วนอันนี้นะคะก็คือปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะไส้หมูทอดใช่ไหมปอเปี๊ยะไส้หมูทอดใช่ไหม
ใช่หมูย่างค่ะ
อ๋อไส้หมูย่างโอเค
เป็นไส้หมูย่างส่วนอันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูค่ะพี่หน่องใช่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ
อ๋อ ได้ครับ เป็นไงจบไปแล้ว3ร้านเรียกว่าพุงจะแตกพุงจะแตกเอาเป็นว่า
อิ่มมากเลยค่ะใช่ค่ะ
ผมขอพักเรื่องกินก่อนได้ไหม
ได้
แล้วเดี๋ยวเราขอไปเรียกว่านั่งรถชมเมืองก่อนนั่งรถตุ๊กตุ๊กหัวกบเนี่ยชมเมืองกันสักครู่หนึ่งเพราะว่าเห็นว่าตรงนั้นน่ะเขาบอกว่ามี
ใช่ค่ะ
street art ด้วยอยากไปเห็น
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหมคะพี่หน่อง
เอาไปขึ้นมาเคยมาที่นี่ไหมที่ตรังอ่ะ
จริงๆเคยมาค่ะแต่ว่ามาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้กินเยอะถึงขนาดนี้เลยค่ะแต่ว่าทริปเนี้ยคือได้กินเยอะจริงๆตามที่สโลแกนของเมืองตรังเลยว่ามากินเนี่ยต้องกินเยอะๆกินให้ได้ถึง9มื้อเลยพี่หน่อง
ครับ จริงเหรอจากไหนเขาบอกใครบอกว่าจะกิน9มื้อ
เหมือนเป็นสโลแกนของคนเมืองตรังอะค่ะค่ะพี่หน่อง
อ๋อเหรอ โอ้โหเรียกว่ามีร้านแนะนำเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการกินการเที่ยวเที่ยวธรรมชาตินะคะศิลปวัฒนธรรมค่ะ
สุด
ขอบอกเลยว่าถ้าใครมีเวลาเพิ่มอีกสักหน่อยเนี่ย จังหวัดตรังยังมีที่เที่ยวที่น่าสนใจ แล้วก็สวยๆอีกหลายที่ รับรองว่ามาที่นี่ที่เดียวแต่กินเที่ยวครบคุ้มแน่นอนค่ะ
เอาถึงแล้วนี่
ถึงแล้วบาย
ไปเชิญครับ เชิญครับ ไปเลย10 10 10 10แต้ม ไปนะฮะทุกคนตอนนี้นะครับเราสองคนมาถึงแล้วนะครับนี่ร้านนี้เลยนะครับนี่สีฟ้า นี่สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่เอนะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับผม
สีฟ้าเปิดตั้งแต่ปี 2539 ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นแนวอาหาร พื้นบ้านนะคะ
ครับ
ก็จะมีเมนูหลากหลายโดยเฉพาะเมนู ในตำนานเป็นอาหารจีนมงคลค่ะ
ครับผม
อาหารจีนมงคลเนี่ยของเราในตระกูลกวางตุ้งค่ะจีนกวางตุ้งเราก็เลยรวมทุกอย่างที่เราอยู่ในครัวเราเนี่ยเอามาเสิร์ฟให้กับทุกๆคน
ครับ เห็นว่าที่นี่มีเมนูมากกว่า300เมนูเลย
แน่นอนค่ะเพราะว่าเราเนี่ยหนึ่งก็คือเป็น
เยอะมาก
จุดที่เราสามารถที่จะรวมเมนูทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตั้งใจจะทำออกมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้กินนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเมนูพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นที่ครอบครัวเราได้ทำด้วยค่ะค่ะ
ครับ ครับผม
ทีนี้อยากให้พี่เอ๋อะค่ะได้ลองแนะนำอาหารถิ่นที่ทททอะค่ะได้ยกให้เลยว่าถ้ามาที่เมืองตรังจะต้องมาทานอาหารถิ่นตัวนี้อะค่ะพี่เอ๋
ค่ะ อาหารถิ่นอันดับแรกเลยนะคะที่มีในตำนานแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่สำคัญที่สุดของคนตรังอะนะคะก็คือเขาหยกค่ะ
ครับ ซึ่งอีกอันหนึ่งที่ผมแบบอยากเห็นเลยก็คือชื่ออะไรนะหมี่นำเหลียว
มีนำเหลียว
อา
หมี่ นำเหลียว
นำ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมมันคือตัวไหนเอ่ย
เมนูนี้เลยค่ะ
อันนี้เนี่ยครับผม
ค่ะคนจีนจังหวัดตรังถือว่าการกินหมี่อะนะคะเป็น อายุยืนเราจะมีหมี่นี้นะคะถือว่าเป็นเมนูสิริมงคลค่ะให้กับแขกผู้ที่มาได้รับประทานอาหารนะคะให้มีอายุยืนยาวค่ะ
ค่ะ
โอเคครับก็ต้องขอบคุณพี่เอ๋นะครับผม
ค่ะ
ยังไงพี่เอ๋ก็ฝากร้านได้เลยนะครับว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนของจังหวัดตรังครับ
ค่ะร้านสีฟ้าไลฟ์สไตล์ฟู้ดนะคะอยู่หน้าศาลากลางหลังเก่าค่ะปากซอยมูลนิธิกุศลสถานตรังนะคะ
เอาง่ายๆเปิด Google เลยเจอเลยสีฟ้าจังหวัดตรังเจอ
ค่ะ
ซึ่งถ้าจะมาทานสีฟ้าก็คือมาเจอพี่เอ๋ได้เลยนะ
เลย
ค่ะได้ค่ะ
ได้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับทุกคนเรียบร้อยนะฮะเมนูที่เราสั่งกันไว้นี่หรอ
ที่นี่จะอร่อยขนาดไหนชื่อดังขนาดไหนจังหวัดตรังนะคะเดี๋ยวตามเข้ามาดูด้านในได้เลยค่ะเว
อือฮึ ไป กันเลย
้
โอเค ถึงแล้วครับมาครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไปทานอาหารแบบเรียกว่าอร่อยอร่อยแล้วก็อิ่มท้องมากนะฮะจากร้านสีฟ้า
ใช่ค่ะ
ห่างจากร้านสีฟ้าไม่ไกลครับผมมาอีกร้านหนึ่งครับร้านนี้ชื่อว่า
ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านแกงส้มนั่นเองค่ะพี่หน่อง
ถูกต้องเขาบอกว่าเป็นร้านที่แบบคนตรังเนี่ยแนะนำมากๆเลย
ใช่ค่ะถือว่าเป็นร้านอาหารนะคะที่มีอาหารใต้ที่จัดจ้านเลยทีเดียวค่ะพี่หน่อง
อ่ะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีเมนูอะไรแนะนำบ้างไปครับ
ได้เลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ไป นี่ครับทุกคนเรียบร้อยนะฮะเมนูที่เราสั่งกันไว้คือผมสั่งตามเมนูที่เขาแนะนำเลย
โอ
นี่นะฮะอันนี้เป็นนี่แกงส้มนะฮะกุ้งแล้วก็มีปลาด้วยแล้วก็มียอดมะพร้าวอ่อนด้วย
้ ใช่แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นกุ้งผัดสตอกะปิค่ะพี่หน่องแล้วก็มีผัดมะระหมูกรอบค่ะผัดวุ้นเส้นทะเล
ครับผม ครับผมเอาเส้น
แล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือห่อหมกทะเลทอดค่ะ
ห่อหมก ใช่แล้ว เรามากินกันเลยไหมเริ่มเลยไหม
เริ่มกันเลยไหมคะโอเค
เดี๋ยวผมช่วยตักให้
แกงส้มน่ากินมากเลยค่ะพี่หน่อง
ใช่ อิ่มหนำสำราญกับของคาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงร้านของหวานและของฝาก ซึ่งบอกได้เลยนะครับ ว่าเป็นทีเด็ดของจังหวัดตรังจริงๆ ไปชมกันครับ และนี่ครับผมอีกร้านขึ้นชื่อของเมืองตรังนะฮะเขาบอกว่าเขามีขนมจีบขายนะฮะร้านชื่อว่าป้าพินเบเกอรี่คาเฟ่นั่นเองนะครับ
ซึ่งร้านป้าพินเบเกอรี่คาเฟ่นะคะ เป็นร้านที่มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ของฝากจากชุมชนในจังหวัดตรังเลยค่ะ
อุดหนุนชุมชนกันหน่อยไหม
ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะว่ามีของฝากอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ
ไป นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นว่าร้านนี้เป็นร้านเบเกอรี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นหน้าร้านใช่ป่ะข้างหน้าร้านเขียนว่าเป็นขนมจีบใช่ไหมครับ
เป็นขนมจีบ
เป็นขนมจีบครับเป็นขนมจีบที่
แล้วทำไม
คุณน้องอาจจะคิดว่าคล้ายกับกะหรี่ปั๊บใช่ครับแต่จริงๆคือขนมจีบครับลักษณะความแตกต่างอยู่ตรงที่กรรมวิธีการปรุงให้สุกนั่นเองครับของเราเนี่ยจะมาจากปีนังจะไม่คล้ายกับจะไม่เหมือนกับกะหรี่ปั๊บนะครับจะเป็นขนมที่เป็นพื้นถิ่นที่มาจากปีนังแล้วค่อยมาพัฒนาต่อยอดที่จังหวัดตรังครับ
เหมือนใช่เหมือนกะหรี่ปั๊บ นะ ครับผมอ๋อ ครับซึ่งรสชาติก็จะ
รสชาติก็จะ
ต้องลองชิมต้องลองชิมเนาะ
ต้องลองชิมใช่
อ๋อมีหลายไส้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับมีหลายไส้ครับ
นี่ ผมว่ามันเหมือนแบบกินพับกินพายอะเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีไส้สังขยา
ใช่
หวานหวานกลมกล่อมกำลังดี
อร่อยแล้วก็
ใครอยากลองชิมแวะมาได้
ต้องมาแวะที่ร้านป้าพินเบเกอรี่คาเฟ่ เลยค่ะ
แต่ว่าผมบอกก่อนนะว่าหลังจากเนี้ยผมยังมีอีกร้านนึงที่ผมจะพาไป บังจนหน่อยจ้า
โอ้
โอ้โหหน้าคว่ำหน้าค้ว่ำ
โอ
อ้าวไปนะฮะสุดท้ายนะครับวันนี้ร้านสุดท้ายของเราในทริปนี้นะครับ ก็คือแบบกินของคาวมาเยอะแล้ว
ก็คือ ใช
อยากแบบหาขนมกินบ้าง
่ เขียนผมอะไรกินเบาๆหลังจากที่เรากินของหนักๆมาแล้วนะคะ
เบาจริงเปล่า
เบาจร
โอิเคอ้าวมา
งตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขนมเปี๊ยะซอย 9ค่ะ
นี่ขนมเปี๊ยะซอย 9นะครับ
โอ้น่ากินมากเลย
ขนมเปี๊ยะเต็ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฟิร์นค่ะ เป็นเจ้าของเจน2นะคะ รุ่นที่2ค่ะ
ก็จะมี
ที่นี่ต้นตำรับที่ว่าดังจะเป็นขนมเปี๊ยะไส้เผือกนะคะ
คือสี
ตัวนี้เลยค่ะ
อันนี้ครับ
ใช่ค่ะเผือกที่นี่จะดังสุดค่ะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นชาเขียว ตัวอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำคือขนมเปี๊ยะไส้หมูย่างมาตังหมูย่างดังแล้วก็ขนมเปี๊ยะก็ดังแล้วก็ได้ทานทั้งหมูย่าง
สุด
ใช่ค่ะตัวนี้
แล้วอันนี้คือกะหรี่ปั๊บ
ไส้ไก่ค่ะ
ครับผม อันนี้คือดังสุดเลยไส้เผือกคือดังสุดที่นี่
ไส้เผือก คือ the best ค่ะ
The best
อยากลองชิมแล้วอะค่ะพี่น้อง
ชิมได้ค่ะ
ได้เลยครับงั้นก็ฝากนะฮะร้านขนมเปี๊ยะซอย9ด้วยนะครับผมขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับขอบคุณมากครับ คุณปริ้นครับ
ค่ะ
อิ่มไหมครับทริปนี้
วันนี้อิ่มมากทริปนี้นะคะเพราะว่าเรากินกันตั้งแต่เช้าจนถึงจรดเย็นเลยค่ะพี่หน่อง
อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจได้มาเดินชมเมืองนั่งรถชมเมืองกัน
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบด้วยนะคะที่เราได้นั่งรถตุ๊กๆหัวกบนะคะชมเมืองได้สนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นได้ทานอาหารถิ่นแล้วก็ที่สำคัญขนมเปี๊ยะซอย9
อร่อยมาก
อร่อยมาก
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมหน่องธนา
และปินชานิดาค่ะ
กับรายการอสท on TV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยพิธีกรจะเป็นใครเขาจะพาไปไหนก็รอติดตามนะครับทุกวันอาทิตย์ 10:30 ถึง 11 โมงทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปกลับบ้านกัน